สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล2นะคะ โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในสาระที่3เพื่อนที่ดีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องสิ่ง ที่ควรและไม่ควร
ปฏิบัติกับเพื่อน
ใช่ค่ะ เรามาดูนะคะว่าสิ่งใดที่ควรและไม่ควรทำกับเพื่อนคุณครูจ๊อบ เด็กดูภาพสิคะ
สิ่งที่ควรปฏิบัติกับเพื่อนนะคะ ก็คือ 1 การช่วยเหลือนะคะ การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนนะคะ เวลาที่เพื่อน ได้รับ ความเดือดร้อนหรือเพื่อนขอความช่วยเหลือนะคะ และสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติกับเพื่อนก็คือการ
รังแกเพื่อนใช่ค่ะ
เกเร การเกเรเพื่อนนะคะรังแกเพื่อน
การทำร้ายเพื่อน
การทำร้ายเพื่อน
ค่ะ
นะคะ เด็กๆไม่ควรปฏิบัตินะคะ
ใช่ค่ะ จะทำให้เด็กๆไม่มีเพื่อนที่จะ ไม่มีเพื่อนที่จะเล่นกับเด็กๆนะคะเพราะว่าเด็กๆจะชอบรังแกเพื่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูความหมายของเพื่อนกันนะคะ ความหมายของเพื่อนก็คือเพื่อนคือผู้ที่รักใคร่ชอบพอกัน แล้วกระทำความดีต่อกันค่ะ เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้ไม่เลือกเพศวัยชาติ ไม่เลือกเพศเลือกวัยความรู้ชาติศาสนา หรือผู้ร่วมธุระผู้ที่อยู่ในสภาพลักษณะเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะความหมายของเพื่อนที่ดีก็คือ
ค่ะ
การกระทำใช่ค่ะการกระทำความดีต่อกันไม่รังแกกันนะคะ
การไม่เลือกเพศนะคะ ใช่
จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้นะคะ
ใช่
หากเด็กๆทำร้ายเพื่อนหรือรังแกเพื่อนเด็กๆก็จะอยู่กับเพื่อนไม่ได้นะคะ ต้องปลีกตัวไปอยู่คนเดียว เด็กๆชอบไหมคะ
บางคนชอบต่อย ชอบต่อย ชอบเตะ
ใช่ค่ะ
ชอบตี
ชอบทำเพื่อนนะคะ ก็จะไม่มีใครอยากเล่นด้วยนะคะ แต่หากเด็กๆไม่ทำเพื่อนนะคะ เล่นด้วยกันอย่างมีความสุขแบ่งปันกันค่ะ เด็กๆก็จะมีเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จะทำให้เด็กๆมีความสุขนะคะ แต่หากเด็กๆรังแกเพื่อน เพื่อนก็ไม่อยากเล่นด้วยเด็กๆเด็กๆก็เกิดอารมณ์เศร้านะคะโดดเดี่ยว
ใช่ค่ะ
เพราะไม่มีใครเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกิจกรรมวันนี้กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ไปงานกิจกรรมนะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติต่อเพื่อน จุดประสงค์ของเขานะคะ ก็บอกว่าบอกสิ่งที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติต่อเพื่อน เอาให้เด็กๆคิดสิคะว่าเราควรปฏิบัติกับเพื่อนอย่างไร เราถึงจะมีเพื่อนเล่น
ค่ะ
ถ้าเราปฏิบัติแบบนี้เราจะมีเพื่อนเล่นไหมคิดนะคะ
ไม่มี ใช่ไหม
ต่อไปเชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงภาพเหตุการณ์กับคำศัพท์นะคะ กับคำศัพท์ข้างบนภาษาอังกฤษที่เขาให้ไว้
ค่ะ ประสบการณ์สำคัญที่ได้ก็คือได้เรื่องของภาษานะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ภาษาทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
อังกฤษ
เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าคุณครูจอร์จ ก็บอกก่อนไปดูตัวอย่างนะคะ เราไปดูคำสั่งกันดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติ ของ ภาพที่เด็ก ที่ควรปฏิบัติด้วยรูปภาพยิ้มใช่ไหมคะ
หน้ายิ้มค่ะหน้ายิ้ม
หน้ายิ้มแล้วก็
หน้าเศร้า
หน้าเศร้าของภาพที่ไม่ควรปฏิบัติเด็กๆและยังข้างหน้ายิ้มยังไงมีรอยยิ้ม
มีรอยยิ้ม
และหน้าที่เศร้าก็คือภาพที่มีหน้าแบบ
หน้าร้องไห้อะไร
หน้าร้องไห้หน้าเสียใจ
อ่า
นะคะ เด็กๆมาดูภาพแรกกันค่ะว่า เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุขเลยทั้ง3คนระบายสีด้วยกันเด็กๆคิดว่าเด็กๆทั้ง3คนนี้เขามีความสุขไหมคะ
ความสุข มีความสุขค่ะ happy
happy เลยค่ะเราก็เอาระบายสีที่หน้ามีความสุข
มีความสุข
นี้เลยค่ะระบายสีไหนก็ได้นะคะคุณครู ไม
ไม่ฟิตนะคะ
่ fix นะคะว่าเด็กๆต้องระบายสีเหลืองนะคะระบายสีตามเด็กๆชอบเลยค่ะแค่ระบายให้ถูกกับภาพสัญลักษณ์ของ กิจกรรมของใบของรูปนั้น
ใช่ค่ะ
เรามาดูภาพที่2ค่ะ
ต่อไปเป็นการ
แบ่งปันกันนะคะเพื่อนอีกคนนึงกินขนมก็แบ่งปันเพื่อนอีกคนนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
ได้กินขนมกับเพื่อนๆหลายคนเลย ถ้าเด็กๆ
happy
happy ก็ระบายสีในภาพที่เด็ก ภาพลักษณ์สัญลักษณ์รูปยิ้มได้เลยนะคะ ให้เด็กๆระบายได้เลยเรามาดูภาพที่3ค่ะเด็กทั้งสองคนกำลังทำอะไรเอ่ย
กำลังแย่งของเล่นกันอยู่เลย
ไม่แบ่งปันเลยใช่ไหมคะเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่แบ่งปันเพื่อนเลยคนนึงก็อยากจะเล่นอีกคนนึงก็อยากจะเล่นด้วยต่างคนต่างไม่แบ่งปันเลย
ใช่ ค่ะ
กิจกรรมนี้ภาพนี้เด็กๆมีความสุขไหมคะทั้งสองคน
ไม่มีค่ะ unhappy
unhappy ไม่มีความสุขจะต้องระบายสีในสัญลักษณ์ภาพสัญลักษณ์ไหนคะ
น่าเศร้า
หน้าเศร้าให้เด็กๆระบายสีในภาพหน้าเศร้าเลยค่ะเรามาดูภาพสุดท้ายค่ะ สองคนนี้เขาเล่นตุ๊กตาด้วยกันไหมคะแต่เขาแบ่งปันกันนะคะ
เขาแบ่งปัน
เด็กๆทั้งสองคนก็มีความสุขในการเล่น
ความสุข happy
happy คุณครูจอร์จว่า happy เราก็ระบายสีภาพที่เด็กรูปภาพที่ยิ้มนะคะง่ายนิดเดียวเลยค่ะให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ในเหตุการณ์นั้นนะคะว่าในภาพนั้นเขามีความสุขหรือไม่มีความสุขแล้วก็ระบายสีสัญลักษณ์ภาพ ถ้าเด็กๆคิดว่าภาพนั้นมีความสุขก็ระบายสีรูปหน้ายิ้มถ้าไม่มีความสุขก็ระบายสีรูปหน้า
อ่า เศร้า
เศร้านะคะง่ายนิดเดียวเลยให้แค่สังเกตเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
เรียนรู้กันต่อในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะคุณครูจอร์จ
วิทยาศาสตร์นะคะ
วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
การจับคู่จับคู่อะไรเอ่ย
เวลาเข้าห้องน้ำมีสัญลักษณ์อะไรบ้างเราจะจับคู่ภาพยังไง
อืม
มีสองส่วนเหมือนเดิมค่ะคุณครูจอร์จเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพและสนทนาร่วมกัน ภาพทั้ง3ภาพเป็นภาพที่แสดงเป็นสัญลักษณ์ในการเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ
เรามาดูภาพแรกค่ะ
ภาพแรกเห็นไหมคะเป็นวงกลมสีแดงๆแล้วมี ขีดทับตรงกลางเขาบอกว่าห้ามเหยียบบนฝาชักโครก
ใช่เลย
ต่อไปเป็นรูปมือเห็นไหมคะเป็นรูปมือเขาบอกว่าล้างมือทุกครั้งหลังใช้ห้องน้ำต่อไปเด็กๆจะเห็นประจำเลยเป็นรูปคนกำลังทิ้ง ขยะนะคะ ทิ้งขยะหรือกระดาษชำระลงถัง
ทั้ง3ภาพนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ในการใช้ห้องน้ำค่ะเราได้เรียนรู้สัญลักษณ์ทั้ง3แล้วเรามาดู กิจกรรมด้านล่างเลยค่ะเขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆดูภาพแรกสิคะเด็กๆกำลังล้างมือไหมคะ
มือ
เด็กๆกำลังล้างมือ ภาพที่2ก็คือเด็กๆกำลังทิ้ง ขยะลงถัง
ขยะ อ่า
และภาพที่3ก็คือเด็กๆกำลังทำธุระในการเข้าห้องน้ำก็คือนั่งบนชักโครกนะคะ
อ่ากำลังอึ
ใช่หรือฉี่นะคะ เราไปดูภาพแรกค่ะเราจะโยงไปหาสัญลักษณ์ไหนเด็กๆกำลังล้างมือค่ะ
ล้างมือไปที่รูปมือเลย
สีฟ้าเลยค่ะไปสัญลักษณ์ การล้างมือนะคะก็คือล้างมือทุกครั้งหลังออกจากห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
ภาพที่2ค่ะเด็กๆกำลังทิ้งขยะลงในถังขยะ
ไปที่รูปคนทิ้งขยะเลย
เด็กๆทิ้งขยะลงถังก็ลากไปหาสัญลักษณ์ภาพคนทิ้งถังขยะเลยค่ะภาพสุดท้ายนะคะเด็กกำลังทำธุระบนชักโครกโดยการนั่งที่ถูกวิธีก็ลากไปหาภาพที่ ข้างบนเลยค่ะภาพที่1ข้างบนเลยก็คือเด็กคนนี้นั่งชักโครกอย่างถูก
ถูกต้อง
วิธีถูกต้องนะคะลากไปหาเลยค่ะมีแค่3ภาพเองนะคะให้เด็กๆโยงภาพให้สัมพันธ์กับสัญลักษณ์ในการใช้ห้องน้ำให้ถูกต้องนะคะแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูให้เด็กๆไปทำใบงานกิจกรรมกันต่อนะคะให้เด็กๆศึกษาแล้วก็ทำใบงานอย่างถูกต้องนะคะวันนี้คุณครูแพรและคุณครูจอร์จก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันถัดไปในคลิปต่อไปนะคะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ